โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยครับ ก็มาในคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วนั่นเองนะครับผม เราก็จะมารีวิวตัวส่วนของ Foxy ครับ นะ WITHERED FOXY ครับผมตัวที่แล้วเนี่ย WITHERED Freddy ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ในคลังผมไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องรอผมสุ่มหามาได้ก่อน หรือว่ามีตัวใหม่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับ นะในตัวส่วนของ WITHERED FOXY เราก็จะมาดูที่ passive เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมี passive แล้วนั่นเองนะครับ นะทุกๆ1วินาทีนะครับนะ unit ตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติไม่ได้โจมตีนะครับ จะได้รับ buff เพิ่มเนี่ยนะครับพลังโจมตีและระยะนะครับ จะเพิ่ม 1%นะครับนะทุกๆ 1 วินาทีนะ unit ถ้าที่ไม่ได้นะครับไม่ได้โจมตีนะ unit ตัวนี้เนี่ยต้องไม่ได้โจมตีนะจะได้รับ buff เพิ่มนะครับพลังโจมตีและระยะโจมตี 1%สูงสุด 30% ครับผม แต่ หาก unit ตัวนี้นะครับโจมตีก่อนจะถึง buff 30% จะถูก reset ให้เหลือเป็น0นะครับ แล้วก็นับใหม่เนาะแต่ถ้า unit ตัวนี้เนี่ยสะสม buff ครบ 30% แล้วก่อนที่จะโจมตี ถ้าเขาโจมตีเนี่ยเขาจะยังคง buff นั้นไว้ต่ออีก 45 วินาทีหลังจากโจมตีนะครับผมนะ ส่วน passive ที่2ครับ passive ข้างล่างนี้ครับผมนะ Passive ข้างล่างนี้ครับนะเมื่อ unit ตัวนี้ครับผมโจมตีโดนศัตรูครั้งแรกเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มนะครับนะเป็นโบนัส 30% และทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือด แล้วทุยเลือดไหลครับผมขอไปด้วย ซึ่งจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเพิ่มอีก 30% ของพลังโจมตีภายใน 2ภายในเวลา 2 วินาทีนะครับ คิดเป็น 15% ของความเสียหาย ต่อครั้งนั่นเองนะครับผมนะ ประมาณนี้ครับผมก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่โหดนะ คือตัวนี้ผมแนะนำว่าต้องหานะครับแบกดีมากนะทุกคน นะผม คือผมแนะนำสอนตัวนี้จริงๆนะถ้าสมมติจะเลือกนะผมยอมไปสุ่มตู้มากกว่าตัวนี้นะ เพราะตัวในตู้มันดูคุ้มกว่านะครับ หรือไม่ก็ไปเก็บ Golden Freddy มาก็ได้นะครับ เพราะว่า Golden Freddy เนี่ยมี Time Stop นั่นเองนะครับ แต่ในโหมดปกติเนี่ยจะเล่นยากหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัวนี้ครับ โอเคครับผมมาเลยนะครับรอบนี้เราไม่ได้วางตัวเขาก่อนนะค่าของ Foxy เนี่ยก็จะแพงหน่อยนะทุกคนนะอยู่ที่ 3,250 เลยนะครับ นะ unit ตัวนี้นะครับวางได้ว่า2ตัวนะครับ นี่นะช่วยกันได้นะครับผมนะ unit ตัวนี้นะครับ damage ก็จะแรงวิก็จะเร็วนะผมเลยแนะนำไม่หานั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับ buff อะไรเดี๋ยวเราพูดกันตอนท้ายเลยกันนะครับ นะ damage 96 ครับระยะ 15ครับผม cooldown 2 วินะอัพทั้งหมด 1,750 ครับ อัพไปครับผมระยะก็จะเพิ่มมา1นะเป็น 16 damage เนี่ยเป็น 136 ครับผมนะ นี่เห็นไหมเขาได้ buff มาด้วยนิดนึงนะครับ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจอุ้ยนี่ไง buff มันขึ้นเนี่ยขึ้นเรื่อยๆเลยเห็นไหมทุกคน เอ้ย นะผมโอ้ยนี่ 1.4 แล้ว เราจะรีวิวตอนเขามี buff ไหม buff มันขึ้นมาแล้วก็ช่างมันแล้วกัน ต่อไปครับ 2,250 นะครับ อัพไป damage ก็อยู่ที่ 184 นะครับ ระยะเพิ่มมาอีก1ครับ เป็น1เป็น 17 นั่นเองนะครับ แล้วก็ ขั้นต่อไปอัพ 2,750 ครับผม อัพไปเนี่ย damage จะเพิ่มเป็น 184 เหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม นะระยะเพิ่มเป็น 18 ครับ โอเค ต่อไป 3,500 นะครับผม damage เพิ่มมาอย่างเดียวนะ 227 ครับ แล้วก็ 3,000 นะครับ damage เพิ่มมาเป็น 269 ครับ ระยะเพิ่มมา 1 นะครับ เป็น 19 นะฮะขั้นสุดท้าย 3,500 ครับผม อัปเกรดไปนะ damage จะอยู่ที่ 297 ครับ ระยะ 20 ครับผม ตัว buff สำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ DPS เนี่ยจะอยู่ที่ 197 นะครับ ตัว buff สำหรับผมเนี่ยที่ผมจะให้เลือกที่ผมแนะนำในตอนนี้ที่ในเกมมีเนาะนะครับผมนะ มันไปได้2สายครับ คือจะเน้น damage ให้สุดเลยนะครับผมนะ ก็คือ เน้นตัวส่วนของ damage แต่ passive ของเขาเนี่ยมีเรื่องของ damage อยู่แล้วนั่นเองนะ ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งเนี่ยคือสาย speed ครับ ถึง speed เขาจะเร็วอยู่แล้วเนี่ย แต่ผมแนะนำให้เอา speed ไปก็ได้นะครับ นะ ส่วนเรื่องของระยะเนี่ยก็เช่นเคยครับ ถ้าตัวไหนพอเล่นได้ buff ระยะมันแทบไม่สำคัญ แต่ความจริงตัวนี้ระยะก็ไม่ได้สูงมากนะ ก็สามารถเล่นระยะได้เหมือนกันนะ ตัวนี้มันแบบครึ่งกลางสามารถเล่นได้หลายสายนะครับ แต่สายที่ดีที่สุดสำหรับผมเนี่ยก็มีอยู่2สายครับ damage กับ speed นะ สุ่มได้ไหนก่อนก็ใช้นั้นก็ได้นะครับผม โอเคประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับสำหรับ WITHERED FOXY ครับผม ถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ก็จบลงที่ตัวนี้ครับผม3คลิปรวดในวันเดียวครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรหรือจะเป็นคลิปประเภทอะไร เดี๋ยวติดตามชมกันครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันครับ